สวัสดีจากอิงแลนด์จ้าพี่น้องค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆสองคนมากินแมคโดนัลล์ค่ะ <laughs> มาแมคโดนัลล์
เด็กอะไรล่ะพี่หกสิบแล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะโอ้โยน้
โอ สวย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 
โยกยอด
จ้ะที่โปรดของน้องเมลี ถ้ามากับลูกสาวนะคะ พี่น้องไม่ต้องห่วงเลย เด็กสมัยนี้เขาเก่งจ้ะกดเอากดเอากดเอาเลยจ้ะ <laughs> เขาพาทำเนาะค่ะ จะสั่งอาหารจากตู้ตรงนี้แหละค่ะ ส่วนใหญ่ที่อังกฤษจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จ่ายตรงตู้นี้เลยพี่น้องจ๋าแล้วก็รอรับอาหารที่หน้าเคาน์เตอร์ ซึ่งสายก็ชอบกินอาหารประจำของสายถ้ามาแมคโดนัลด์สายจะกินเป็นแบบห่อรับหน่อยไหมคะ น้องมารีก็เป็นไก่นักเก็ตแล้วก็น้ำส้มของเขาล่ะ หญิงจอยก็จะกินเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟรายเนาะใช่นี่แหละรับเขาเรียกแบบเป็นห่อเป็นไก่แล้วก็ อ่า sweet chili sauce นะพี่น้องค่ะ อร่อยอยู่จ้ะ สามคนก็ประมาณ พันกว่าบาทเนาะนั่นแหละมันก็พอกินถ้าเป็นแมคโดนัลล์อันนี้ใส่ถ่ายให้ทุกคนดูว่าพาน้องเมลีมาดูเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นชุดนักเรียนของทางอังกฤษเวลาฤดูร้อนจ้ะจะมีอยู่สามสีเนาะค่ะถ้าเป็นรัฐบาลจะมีสีแดง สีฟ้าตะกี้นี้แล้วก็สีเขียวจ้ะชุดหน้าร้อนชุดฤดูร้อนขึ้นอยู่กับโรงเรียนไหนจะเอาชุดอะไรเนาะชุดน้องเมลี ก็จะเป็นสีฟ้าจ้ะ ที่ห้างนี้นะคะ เสื้อผ้านี้จะถูกสำหรับเด็กแล้วก็สไตล์นี้จะโอเคนะคะ จะเป็นยี่ห้อทั่วๆไปไม่แพงจ้า อ่าน้องเบลีเขาอยากได้ รองเท้าแตะนะจ๊ะมันก็เลยมาดู ว่าจะเอาคู่ไหน ใส่ในฤดูร้อน ตอนแรกนางจะเอาแบบนี้เอาก็มีแล้วนี่เป็นสีดำๆทรายว่าเนาะเอาสไตล์ใหม่เพราะว่าสไตล์นั้นมีแล้วของครอสที่ย่าซื้อให้นะจ๊ะ นี่ละทรายชอบแบบนี้นะพี่น้องที่ทรายถ่ายให้ดูนี่นี่พวกแบบนี้นะนางบอกว่ามันใส่ยากเออจริงๆ <laughs> ต้องเอาแบบติดแบบนี้ แต่ว่านางก็ไม่เอาคือเก่าจ้ะ นางให้นางเลือกเนาะคนที่จะใส่ก็เลือกเองจ้ะจะได้ ใส่แบบสบายใจพอใจเด็กวัยรุ่นจ้ะ <laughs> นั่นแหละตัวนั่นแหละนางเลือกพี่น้องคะมันใส่ลอง เอาไปลองใส่ดู เป็นรองเท้าฤดูร้อนค่ะ เด็กน้อยโตเร็วสักปีหน้าก็ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ หมายถึงใส่แค่สามเดือน แล้วก็เอาทิ้งประมาณนี้ หรือไม่ก็บริจาค เนาะพี่น้องคะ เอ่อให้นางลองใส่ดู นางก็โอเคมากๆแล้วถ้าถ้าเป็นซื้อของใหม่ตามสไตล์เด็กหน่อยพี่น้องเอ้ย <laughs> อยากให้แม่เสียเงิน รองเท้าเสื้อผ้าเด็กนี่เยอะมากมากคือซึ่งแม่นี่ไม่ต้องซื้อบ่อยค่ะ แต่ว่าลูกนะ โอ้ว่ามันห้าสิบหกสิบชุดบางชุดไม่ได้ใส่เลยพี่น้องคะซื้อมานะ <laughs> โตเร็วก่อนเนาะ บางชุดก็ใส่บางชุดก็ไม่ได้ใส่นั่นแหละใครมีลูกจะเข้าใจโดยเฉพาะลูกลูกผู้หญิง เห็นชุดไหนก็น่ารักน่ารักค่ะนี่รองเท้านางก็มีเยอะแล้วแต่นางอยากได้อีกสไตล์ แบบนี้ว่างั้นหมวกก็มีแล้วนะแต่ก็ชอบดูจ้ะมันน่ารักดี นี่แหละถ้าเป็นทรายทรายจะเลือกแบบนี้ใส่ไปทะเลนางบอกแล้วว่าจะใส่ไปทะเลกับโรงเรียน เนาะเพิ่นบอกแบบนี้มันคิกขุดีน้องเมลีว่าเคยได้ยินไหมพี่น้องคิกขุอาโนเนะนะ <laughs> เนาะเพิ่นเพิ่นมีแบบเรียบๆไปที่เป็นสีดำเนาะที่ย่าซื้อให้นะ ทีนี้นางเป็นสาวแล้วนะพี่น้องอยากได้อะไรรู้ไหมอยากได้ อ่าที่ทาเล็บก็เลยให้นางเลือกว่าเอาสีหนึ่งนะคะเพราะว่าแม่มีแล้วสีม่วงสีหนึ่ง ตอนที่นางได้ของขวัญตอนวันคริสต์มาสเป็นของเด็กเล็กเกินไปที่แบบว่าล้างมือก็ออกนะแม่จ้ะล้างน้ำก็ออกน้ำเปล่าที่นางก็เลยเลือกดูว่านางจะเอาอะไรนั่นแหละพี่น้อง เนาะอันนี้คือ day out ของเรานะคะวันนี้ มาดูว่านางจะได้อะไรกัน ตอนนี้เลือกนานมากพี่น้องจ๋า คือ ให้เอาสีเดียวที่ต้องการทาคือเป็นสีที่ชอบที่สุดเนาะจ้ะจะไม่ให้ซื้อหลายสีที่โรงเรียนนี้เขาไม่ให้ทาค่ะถ้าถ้าไปโรงเรียนต้องลบออกนางก็จะทาตอนปิดเทอมประมาณนี้ทรายก็จะได้ทาด้วยจ้ะทรายชอบทาเล็บเท้าจ้ะ เนาะก็เลยให้นางเลือกหนึ่งสีทรายมีแล้วสีหนึ่งสีม่วง อันนี้ก็เป็นแบบรวมทรายชอบตัวนี้มันมีหลายสีแต่เป็นขวดเล็กๆแต่นางไม่เอาเนาะพี่น้อง เนาะ ขวดหนึ่งก็ประมาณสองร้อยค่ะถ้าขวดแบบว่าที่น้องเมรีเลือกอยู่ตอนนี้นะประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะ ใส่กับจอยเสียเชียร์สีชมพูจ้ะถูกหรือแพงเอาสีแดงไว้ก่อนเนาะหมายถึงแดงกับชมพูแต่นางไม่เอาเอานางเอาสีฟ้าจ้ะ ทีนี้พี่น้องคะ นางอยากได้ชุด ฤดูร้อนชุดใหม่หนึ่งชุดเราก็เลยอนุญาตให้ซื้อหนึ่งชุดค่ะโดยประมาณห้างนี้ก็ไม่แพงนะคะประมาณห้าร้อย หกร้อยบาทแปดร้อยบาทก็ขึ้นประมาณนี้นะคะ เนาะที่อังกฤษเข้าฤดูร้อนแล้วเขาก็จะเป็นแฟชั่นฤดูร้อนค่ะเราจะหาเสื้อกันหนาวไม่ได้เลยนะคะเสื้อที่ใส่หน้าหนาวหรืออะไรที่เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับหน้าหนาวไม่มีเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเขาจะจัดเป็นฤดูฤดูไป นั่นแหละมาดูแฟชั่นของเด็กโต ฤดูร้อนกันนะคะ มีแต่ตัวสวยๆค่ะห้างนี้มันไม่แพงเนาะพี่น้องใส่ก็คือซื้อได้เพราะว่าน้องโตเร็วมากใส่แค่สองสามครั้งก็เอาไปบริจาคแล้วนี่เห็นไหมส่วนใหญ่เขาจะเป็นเสื้อเอวลอยเนาะพี่น้องเนาะ สมัยนี้หมายถึงว่าสมัยนิยมชุดกระโปรงก็น่ารักแต่เมลีไม่ชอบใส่กระโปรงค่ะช่วงนี้ เนาะแล้วแต่เขาจะแล้วแต่เขาจะเลือก เขาเป็นตัวของตัวเองเยอะขึ้นแล้วคือตัวเออโตเยอะขึ้นนะคะ ให้เขาเลือกเอง ทรายกับน้าจอยเชียร์ตัวนี้เพราะว่าทรายชอบใส่อะไรสบายๆตัวนี้ค่ะ แล้วมันมีกางเกงคู่ด้วย เนาะแต่ว่านางไม่เอาค่ะ นางอยากได้ตัวที่นางถือแต่ทรายไม่อนุญาตให้เอา เพราะว่ามันไม่มีกางเกงคู่หากางเกงใส่ยาก เพื่อนก็เลยกลับมาดูตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ค่ะ เพื่อนว่าเอาตัวนี้นะคะ น่ารักอยู่แต่ว่าไม่ชอบเนาะฉันไม่ชอบสีขาวนั่นแหละน่าจะเอาสีลายๆแต่นางไม่เอา ก็ให้คนที่ใส่เลือกเนาะแม่จะใส่ก็จ่ายไปพันห้าเลยวันนี้ นี่ละจ้ะ <laughs> วันนี้วันหยุดนะคะที่ถ่ายให้เห็นอยู่นี่ ไม่ใช่ว่าวิดีโอไหน ก็เห็นแต่เดินเล่นไม่ได้ไป ทำงานกันหรือไงไม่ใช่นะคะทำงานอยู่ อ๋อเออ ทำงานกันอยู่จ้ะแต่ว่าที่ถ่ายให้เห็นเวลาเราออกข้างนอกนี่คือเวลาวันหยุดเรานะคะ ถ้าเวลาทำงานก็ไม่ค่อยได้ถ่ายก็ถ่ายนิดๆหน่อยๆเหมือนทรายนี่แหละหมายถึงทรายเอง ไปเวลาที่ทรายไปบ้านคุณลุงหูเสียงกล่องเมลี่ เออไปบ้านคุณลุงไปทำนั่นทำนี่ ไปฟาร์มก็คือทำงานของทรายนะอู้เมลี่อยู่ใต้นี้เสียงมันก้องแม่ชอบ แล้วก็หน้าแม่ใสด้วยตรงนี้จอยหน้าใสมากเลย
เออ มา
<laughs> จ๊ะ
มา
เออนั่นแหละพี่น้องเนาะนี่แหละวิถีชีวิตของทรายในต่างแดนกับลูกสาวกับเพื่อน
มา อืม
พากันมาเดินหลังจากกินข้าวเสร็จมาเดินย่อยจ้ะแล้วก็จะไปบ้านจอยต่อวันนี้คือวันวันสบายๆของเราน่ะนะจ้ะพี่น้องคะเนาะ พาทุกคนชมวิว เมืองบอสตันเป็นหมู่บ้าน
อืมอืมนะ
หนาวใช่ไหม เออแม่บอกให้หนูใส่กางเกงขายาวแล้วหนูไม่ใส่ เพราะว่าหน้าร้อนแต่ว่ามันหนาววันนี้ สวยเดินชมวิวจ้ะ บรรยากาศริมแม่น้ำจ้ะ ที่เดินออกกำลังกายทรายบอกว่าจอยผลไม้อะไรน่ะเก็บกินแม่ว่าสันจ้า <laughs> โอ้เก็บกินแล้วก็ชักแงกแงกแงกลงเลยเนาะจอยเนาะ
เก็บกินมั่วเอาน้ำลายนั่งตรงนี้น้ำลายฟูมปาก
ไม่รู้ต้นอะไรนะคะพี่น้อง
พี่สายนี่แนะนำไม่ได้เรื่องนะ
<laughs> ไปเมลี่
มาด้วยกัน
ไปกับน้าจอยไปลูก เออ
แนะแนะนำนี่
บอกให้น้าจอยเก็บกินแม่ว่าสัน
ไม่ได้เรื่องกันนะเพื่อนกลับมาเนี่ยมาสังหาร
เออ ไม่หมายถึงเราก็เลยบอกให้ทุกคนรู้ไปด้วยเลยว่า เราไม่ได้เก็บไปทั่วนะคะ <laughs> อันไหนเรารู้อยู่ว่าอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้จ้า
แม่รู้นะตก
เออ น้ำตกทางนู้นเมลี ดูน้องเมลีดูสิ
อืม
หนาวแล้วสิ เพราะว่าใส่รองเท้าใส่กางเกงขาสั้น อันนี้เป็นหน้าร้อนจ้ะ แต่ว่ามันวันนี้มันหนาว น้องเมลีก็เลยแต่งตัวไม่ถูกว่าจะจะแต่งตัวยังไงใช่ไหม
Luckily, I didn't just wear a t-shirt.
โอ้โอเค ยิ้มหวานดูสิคะ ได้ชุดสวยแล้วได้รองเท้า ได้ที่ทาเล็บด้วยใช่ไหม วันนี้ไปช้อปปิ้งมา โอเคไป ทีนี้
I need toy.
โอ้ได้ของเล่นด้วย
Bunny.
Swan นี่คืออะไรนะจอยภาษาไทยเหรอหงส์ใช่ไหม
Mummy,
หง
it's the king.
เออสำหรับราชวงศ์ลูกเป็นสัตว์ของราชวงศ์นะ
เนี่ยบ้านที่ไทย สวยอะ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นเหมือนบ้านเราเรียกน้ำ น้ำอะไรนะ
วายวาย
ฝายเออให้ให้ปลาปลามันก็จะมีเยอะแถวนี้ แต่เรามาจับกินไม่ได้นะคะ นี่เขาให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างเขามาศึกษามาดูน่ะนะจ๊ะ มีนี่ใส่ผู้พูดเล่นกับจอยอยู่ไปจับกุ้งกุ้งปลาเฮาอะสัน ศึกษาธรรมชาติน่ะนะจ๊ะ หุ่น สองสาวธรรมชาติ
ธรรมชาติมาก
ฮัลโหลเมลี่
บ้านตรงนี้สวยๆพี่
<laughs> ใช่เออ
แต่ราคาจะแพงจังเนี่ย
อืม แต่ว่าพี่ไม่ไม่กล้าอยู่นะพี่ไม่ชอบเพราะว่ากลัวน้ำท่วม
ใช่ไหม
เออ
จะมีสีชมพูด้วย
พี่เคยเห็นแล้วต้นมันนี่แต่พี่บ่เคยเห็นดอกมันไงจอยนี่ งามดี
เออสีสวย อืม
นั่นก็สวยนะ
แต่ชอบชอบอันนี้
เออเออ อันนี้บรรยากาศในเมืองจ้ะ เมืองบอสตันสปาเนาะที่พวกทรายเดินชมวิวตะกี้นี่จ้ะ จบคลิปที่บ้านจอยหมายวันนี้หมายถึงว่าไปทุกที่นะจ๊ะพี่น้องมันมา หยุดที่ส้มตำนะจอยเนาะ สะใจพี่น้อง
เบอร์เกอร์เสร็จก็มาส้มตำจ้ะ
เออกินเบอร์เกอร์เสร็จต้องมากินส้มตำไม่แล้วส้มตำมา
มาจ้ะ
ทุกคนมากินด้วยกันจ้ะ
จ้ะบ๊ายบาย
โอเคบายตำมะฮง <laughs> หมกฮุงปลอม ส้มผัก แล้วก็ผักแล้วก็อะไรนี่แอนดี้มาเด้อ
No, no, not eat อันเดียวห่วงหลานอีก
<laughs> พี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยเกลี้ยงเลยค่ะเกลี้ยงติดลิ้นภาษาอีสานก็คือเกลี้ยงเกลาเลยภาษาไทย
อืม
เกลี้ยง กินอิหยังกับบ่แซ่บเท่าตำบักหุ่งอยากกินอะไรก็ไม่แล้ว
แทบไม่เหลือเส้น <laughs> อืม
เออไม่เหลือเส้นเลย อันนี้กล้วยจอยทำเองจ้ะกล้วยเบรกแตกอืมเพิ่นมาคุมให้ใส่กินอยู่ใส่ว่าเดี๋ยวกินแน่นอนกินส้มตำก่อนว่าซั่น
กล้วยแบกแตก เผ็ดไงเพื่อนๆกรอบกรอบ
<laughs> จอยเพชร
กรอบ
อืมนี่พี่น้องใส่กินจนซดน้ำจนพี่เจ้าเบิ่งโลด
อืม โอ้จะซดน้ำอีก
เจ้าก็เบิ่งดิพี่น้องเอ้ย อิหยังก็บ่แล้วส้มตำหรอกจ้ะ
นู่นนะ น้ำนู่น
ซดน้ำ
โอ้โห ซดนั่นโอ้โห อ่ะคุ้มน้ำปลาร้ามันแพง
เออต้องซดให้หมดแม่นบ่
ใช่ <laughs> ดูโคดูเสียงขูดเอาโอ้ยเนาะขวดเอาใหญ่เลย นี่นะ หิวเนาะพี่เนาะ
อืม
ที่แรกพี่ไซนึกว่าจะกินไม่หมดกัน หมดดิ
อืม กินเบอร์เกอร์มามันก็เลย อยากกินส้มตำหน่อยจอยมันจะแซ่บ
นู่นน่ะ